วันนี้ลิตาพาเข้าครัวมาทำสะเต๊ะแซลมอนกันค่ะ ลิตาไม่แน่ใจว่าใช้กับปลาอื่นๆได้ไหม แต่แซลมอนลิตาใช้มา 2-3 รอบแล้วค่ะ ทำให้ฝรั่งทานเขาติดใจมากๆเลย ซอสพีนัทของผงโลโบนะ คืออร่อยมากๆ เพื่อนๆลองไปทำดูนะคะ สูตรก็ตามที่ลิตาได้เขียนเอาไว้เลยค่ะ หั่นปลาแซลมอนเฉียงๆ แล้วก็นำมาคลุกเคล้ากับ มันจะมีซอง A กับซอง B นะคะ ซอง A เป็นผงหมัก เป็นผงสเต๊ะผงหมักเลยค่ะ ไว้หมักเนื้อต่างๆ แล้วก็ลิตาก็ลองมาใช้กับเนื้อปลา ก็คือชอบมาก เสร็จแล้วก็แรปไว้ใส่ตู้เย็นประมาณครึ่งชั่วโมงถึง 1 ชั่วโมง เพราะว่าเนื้อปลาแซลมอนเขาจะนุ่มอยู่แล้ว เสร็จแล้วก็มาทำซอง B ค่ะ มันจะมีผงน้ำจิ้ม แล้วก็เติมกะทิลงไปตามที่เขาบอกมาเลย คนไฟเบาๆประมาณ 5 นาที เราก็จะได้น้ำจิ้มที่อร่อยมากๆ ใครจะใส่ถั่วเพิ่มเข้าไปบนน้ำจิ้มก็ได้นะคะ เลิศค่ะ ความอร่อยมันอยู่ตรงน้ำจิ้มด้วยนะคะ ลิตาก็ไม่ได้เติมอะไรเพิ่มเลยค่ะ ทำตามสูตรเขาเลย ข้นอร่อย เสร็จแล้วก็นำเนื้อปลาแซลมอนออกมาเสียบไม้ เสียบกลับไปกลับมาค่ะ เหมือนเสียบหมูย่างนะคะ เนื้อปลานุ่มมาก เวลาทานนะ ละลายในปากเลย อันนี้ก็คือสูตรทำกินในครอบครัวนะคะ ถ้าใครจะทำขายก็ลองปรับดูค่ะ ลิตาแค่เพียงมาแนะนำผงโลโบที่สะดวกง่าย คือมีผงโลโบสูตรสเต๊ะ คือชีวิตง่ายขึ้นมากเลยค่ะ เพราะว่าอยู่ที่ต่างแดนมันหาวัตถุดิบยากมากเลย สั่งมาจากอเมซอนค่ะ เขาก็มีทุกอย่างขายเหมือนกันนะคะ เนี่ยค่ะ เนื้อปลาก็จะสุกหอมมากๆ จิ้มกับน้ำจิ้มนะ อร่อยเลิศเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ